เห็นกันหรือยังครับ มีข่าวคนใช้ Chat GPT หาเลขลอตเตอรี่ไปซื้อ แล้วก็ถูกหวยทั้ง 20 ล้านเลยนะครับ โอ้โห มันจะได้ขนาดนั้นไหม เราลองมาขอเลขหวยจาก Chat GPT กันดูบ้างครับ ว่าจะใช้คำว่าอะไรและเราจะได้เลขอะไรกันบ้าง
เรามาเปิดแอปพลิเคชัน Chat GPT กันเลยครับ จากนั้นเราจะใช้การพิมพ์ด้วยเสียงนะครับ ช่วยใบ้หวยงวดนี้หน่อย ลองดูเข้าไปนะครับ เขาอาจจะส่งมาให้เป็นตัวเลขหรืออาจจะส่งประเภทข้อความแบบนี้มาให้เราก็ได้นะครับ ผมนี่อาจจะเป็นตัวเลขมาให้เลยแบบนี้ให้มาตั้ง 5 ตัวโอกาสถูกตั้ง 50% เลยหรือเปล่าแบบนี้นะครับผม หรือจะใช้คำอื่นๆก็ได้เช่น เลขดังสำหรับหวยงวดนี้ ลองส่งเข้าไปเลยนะครับ เขาอาจจะดึงข้อมูลตามเว็บไซต์ต่างๆ หรือจากอาจารย์ต่างๆ ขึ้นมาให้แบบนี้เลยก็ได้นะครับ นี่เลยครับ นี่คือเลขสถิติที่เขาให้มานะครับ ใครสนใจในส่วนของวันตรุษจีน วันกองทัพไทย อาจารย์เบียร์เจนุกเลขปฏิทินหวยไทยรัฐต่างๆ ก็มีให้เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ส่วนจะถูกหรือไม่อย่างไรก็ต้องบอกว่าแล้วแต่ดวงจริงๆเลยนะ บางทีอาจจะใช่เลยก็ได้นะครับ แล้วก็ขึ้นอยู่กับคำที่เราใส่เข้าไปด้วย บางทีคำ keyword ต่างๆ ที่เราถามเข้าไปอาจจะได้ตรง หรืออาจจะไม่ตอบ หรือจะตอบเราอ้อมๆไป ก็มีด้วยกันหลากหลายเลยครับ เราลองมาดูซิมีคำไหนบ้างที่เขาน่าจะตอบเราครับ สถิติเลขที่ควรจะออกหวยงวดนี้ ลองใส่เข้าไปแบบนี้ดูนะครับ และเป็นยังไงบ้างนะครับ ดูซิเขาว่ายังไงผมอาจจะใส่ผิดก็ได้นะ นี่นะครับผมนี่มีให้มาแบบนี้เลยนะ เป็นเลขสถิตินะครับ ลองใช้คำที่คิดว่าน่าจะได้เป็นเลขออกมานะครับ แล้วถ้าใครถูกหวยขึ้นมาก็อย่าลืมหนุ่มแก่หน้าตาดำๆแบบนี้ด้วยนะฮะ ใส่ซองมาให้สักเล็กสักน้อยหนึ่งก็จะขอบคุณมากๆเลยนะครับเอาลองไปใช้ดูนะ ลองหาคำต่างๆก็ได้ครับ อาจจะได้เลขตรงๆเด็ดๆเข้ามาสักชุดใหญ่ๆเลยก็ได้กับ Chat GPT ครับผม